เต้นอะไรยังไงบ้างคะพี่จะเข้าฉายแล้วด้วย
อ๋อ มันก็มีเล็กๆน้อยๆตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆนะเพราะวันนี้วันวันวันฉายอะไรเงี้ยแหละแล้วก็อยากแต่ก็เราก็ทำเต็มที่แล้วก็อยากให้คนมาเอ่อเสพกับกับไอเดียของเรา
อืม อืมกว่ากว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้มันมีความยากความลำบากหรือว่ายังไงบ้างไหมพี่เท่ง
นะ โอ้โหยากลำบากเราเปิดกล้องกันช่วงฤดูฝนน่ะ แล้วก็เจอฝนก็มากมายเหลือเกินเออแต่ก็ผ่านมาได้ดีแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
แต่แต่อย่างเรื่องนี้คือมันเป็นการตีไปอีกแนวหนึ่งเลยใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับนางนาค
ตีความไปอีกแบบ
ความรักเป็นเรื่องของความรักเลย
ใช่ครับผมใช่ฮะเพราะผมผมคิดว่านางนาค สวยทุกเวอร์ชันนะแต่พิเศษคือเวอร์ชันเวอร์ชันเนี้ยสวยเกิน <laughs> แล้วคนสวยอะธรรมชาติมันต้องมีคนจีบเยอะ
อ่า
อ่าบังเอิญเราเราไปเล่าตอนที่ว่าหน้าก็ยังโสดอยู่ไง
อ่า
อ่าแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยความจริงทิดน้อย เพราะโอ้ผมจะบอกอยู่นะไปดูหนังดีกว่า
อ่า
เออ
เพราะบ้านอยู่ใกล้กัน
บ้านอยู่ใกล้กัน
เลยคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่
อันนี้อันนี้เขาพุ่มกับชมขนาดพี่น้อยชมขนาดชมขนาดนี้เป็นไงบ้างพี่
อ่าไม่เถียงค่ะ
อ่า
เถียงทำไมไม่เถียงค่ะ
เมื่อเมื่อกี้อย่างที่บอกไว้ทีว่าแม่คือสู้มากคือทุกฉากไม่เล่นเองเล่นจริงหมดเลย
โอ้ย ใช่ค่ะ
ใช
ทำไมทำไม่แม่ถึงรู้สึกว่า
เป็นอะไรพี่อ้ำถึงทุ่มขนาดนั้นเลยคะพี่
ไม่พี่พี่ถามจริงเลย
มันหลวมตัวไปแล้วไง ก็
ไม่
เข้าไปในโบสถ์จะถอยออกได้ไงอ่ะ
อ่า
เฮ้ยก็ต้องเล่นน่ะ
อ่า
ไม่ไออย่างฉากลงน้ำมันพี่ถามจริงอ้ำทำไมอ้ำไม่ลงในในในไอไอถังสองร้อยลิตรที่พี่เตรียมน้ำไว้ให้ทำไมอ้ำถึงลง
พี่ว่าตัวอ้ำลงถังได้ไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้ยตัวนิดเดียวเอง แหมถังเบลเลอร์บาร่า เออเนี่ยคือน้องก็ยอมลงคลองเองอ่ะ
อืม
บอกอ้ำมันต้องดำน้ำด้วยนะ
ค่ะ
จริงๆลงไหนก็ได้อ่ะแค่อย่าหัวเถิกขึ้นมาแล้วโหเขาบอกว่าพระอ่ะเดี๋ยวจะสวยๆนะขึ้นมา
ใช่
ใจเราคิดว่าจะสวยเหรอหัวเถิกแน่เลยโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
สวย
ดูเบื้องหลังนะนักแสดงหลายคนก็บอกว่าพี่อ้ำ sense เรื่องตลกอ่ะดีมันยังไงมันยังไง sense ความฮา
จริงๆก็มีเธอก็มีเซนส์เธอก็มี
ไอ้ พี่อ้ำเขาคนต้อง
มีทุกคนอันนี้ก็ไม่ต้องพูดละ
อ่ายังไงไหมยังไง
อ้ำไม่เต็ม
ต้องเป็นคนเป็นคนพี่อ้ำเขาคนตลก
เต็มไม่เต็มอ่ะ
ไม่เต็มอยู่แล้วค่ะ
เออ ไม่เคยแต่งมาคือคือ ผมว่าทุกคนไปติดภาพ ภาพลักษณ์ของของ
อ่านางเอกนางร้ายแบบ
ของพี่อ้ำแบบ
อืม
คือจริงๆตัวจริงตลกมากแล้วจังหวะเขาดีจังหวะเขาดีดีเลยอะ
อย่างอย่างนั้นไหมคะ
เขาแบบเป็นแบบ comedy แบบรายละเอียดเขาดีฮะ
อืม และอีกอย่างคือถ้าท่านรู้จักนาค ทุกซีซั่นเลยนะ แต่ซีซั่นนี้นาคนี้เขามีมุมน่ารักซึ่ง ทุกทุกเรื่องทุกซีซั่นไม่มีมุมนี้
อ่า
มีก็มีมุมเขามีมีมีน่ารัก
เห็นว่ามุกสดคือแทรกไปเยอะเลยเหมือนกัน่อ๋อ
ใช
ยากตรงไหนอะพี่อ้ำอะถ้าถามพี่อ้ำยากตรงไหน
อืม ตรงไหนอ่ะ ไม่ยากไม่เคยไม่มีไม่ไม่มีอะไรยากสำหรับเขาหรอก
ไม่ยากแล้ว
อืมนะสำหรับพี่อ้ำไม่มีอะไรยาก
แม้ขนาดที่สูงเขายังปีนไม่ได้เลย
ตอนนี้ไม่ยากแล้วกันไอตอนนั้นแต่ละซีนกว่าจะผ่านไปมันยากมากค่ะ เพราะเราต้องเล่นสดด้วยเราก็ไม่รู้ว่าการบ้านที่เราทำมาเนี่ยไม่ต้องทำนะคะเพราะว่าไม่มีความหมายใดๆแล้วปิดบทแล้วก็เล่นใหม่
อ่าฮะอ่าฮะการการเล่นสดแบบนี้มันก็ต้องไหว คลิปอะไรอย่างนี้เหรอพี่อ้ำยังไง
ก็ทุกคนก็มีอยู่แล้วนะคะอย่างทุกๆคนอ่ะมีอยู่แล้ว
อ่าเรื่องการแสดง
อ่ะความคาดหวังแล้วกันค่ะพี่เท่งขากับภาพยนตร์เรื่องนี้ความคาดหวังแล้วกันค่ะ
อะไรครับ ผมผม ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไปไป ร้อยล้านอะไรเงี้ยแต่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 ถ้ามันถ้ามันเป็นเป็นไปได้มันก็ดีเพราะเป็นการลงทุนแต่ผมคาดหวังว่า ไอเดียที่ผมคิดมาอย่างนี้ผมอยากให้ให้ท่านได้ได้ได้ชมกันว่าโอเคไหม ถ้าถ้าโอเคเนี่ยผมก็จะได้มี กำลังทำเรื่องต่อไปอะไรเงี้ย
พี่ได้วางแผนแบบลงลงช่วงนี้มันเป็นการตลาดอะไรยังไงไหม
โอ้โหก็อยู่ในช่วงตรุษจีนด้วยไง
อ๋อ
อ่าตรุษจีนด้วยวันจ่ายวันเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเป็นเลิกดีด้วยอะไรเงี้ย
โอเค
เป็นไปได้ไหมคะที่จะแบบว่าอาเซียนต่างๆจะได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ไปไกลไหม
อ๋อมีครับเราเราทำไปทั้งหมดสี่สี่ภาษาครับ
อ่า
สี่ภาษา
อะไรอะไรบ้างพี่
มีภาษาอังกฤษ แล้วก็ อ่าวันที่ยี่สิบห้านี่ลาวก็ฉายพร้อมลาวสปลาว
ค่ะ
แล้วรู้สึกจะเป็นมาเลหรือจะเป็นอะไรสักอย่างเลย
มาเลอินโดอะไรเงี้ย
มาเลอินโดอะไรเงี้ย
มีแผนต้องไปโปรโมทที่นู่นไหมครับ
คงไม่ละมั้งถ้าไปต้องเอาอันไปด้วยอ่ะ
อ่า
เออเซ็นเซ็นสัญญาไปฉายที่อื่นแล้วยังไม่ไง
อ๋อ
ลาวแล้วอะไรอีก
วันที่ยี่สิบห้านี่ฉายพร้อมประเทศสปลาวครับผมแต่ที่ อินโดอินโดกับมามาเลแล้วก็อะไร ตอนนี้ผมยังยังยัง
เน้นในอาเซียน
รายละเอียด ครับครับอาเซียนก่อน
พี่พี่จ่อยล่ะคะได้ประสบการณ์อะไรจากการเล่นหนังตลก แบบว่าเออมันต่อยอดอะไรอ่ะเออ
เอ่อจริงๆตอนแรกก็เครียดอะเนาะเพราะเราเราไม่เคยไม่เคยเล่น
ค่ะ
หนังสายนี้แล้วก็
อ้าววันนี้ดาแอบอยู่นี่เอง
แล้วจริงๆมีอะไรผมก็คุยกับพี่เท่งอ่ะ
อ่า
พี่เท่งเขาแบบเอ้ยไม่ต้องห่วงจอยจอยเล่นไปเลย
อืม
เอ่อ ก็หลังๆเนี่ยพอไปกองเหมือนไปเที่ยวมากกว่า ไปดูเขาเล่นตลกกันอ่ะ
ค่ะ
สนุกดีฮะเป็นเป็นกองถ่ายที่แบบ ผ่อนคลายมากเลย
เป็นอีกทักษะหนึ่งที่ได้รับไปไหมยังไง
ก็ก็หวังว่า <laughs> คือ
ได้ใช้
คือจริงๆมันก็ ผมว่า comedy มันก็น่าสนใจมันมันมันเป็นจังหวะของมันเอง
อืม
จริงๆอะผมก็แอบดูพี่เท่งดูทุกคนอะ
ค่ะ
แต่คนเนี้ยคนเนี้ยไม่ธรรมดาจะบอกให้เออคนเนี้ยไม่ธรรมดา
อ่า ค่ะ
จริงๆตัวตัวผมว่านี่ทางคุณนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยหนังตลกอะ
ใช่
พี่หน่อยเก่งไหมเพราะว่าให้คิวซุปตาตลกซุปตาเราเลยเป็นครั้งแรก
เกรงเกรงเลยเครียดเลยคือแบบนอนไม่หลับ คือเหมือน feel เหมือนมันไปเล่นหนังครั้งแรกอะความรู้สึกนั้นเลยอะแบบ
อ่า
มันคือสิ่งใหม่เลยอะแล้วแล้วในชีวิตประจำวันอะผมเป็นคนแบบไม่ค่อยทันคนอื่นอยู่แล้วไง แบบเล่นมุกแป๊กก็จะไม่ค่อยเข้าใจ
ทันใช่ไหม
เออเป็นแบบซื่อๆแบบ innocent ไงแกแบบ
ทันไหมพี่อ้ำทันไหม โอเคพี่อ้ำบอกว่าเจ็ดหรือแปดปีนะถ้านับนับปีนี้ก็เป็น
เจ็ดใช่ไหมคะ
หายไป
คืนจอกับการหนัง
จากหนัง
ไม่รู้ว่าเห็นเขาพูดแปดกันเจ็ดเอาประมาณนั้นค่ะ
ประมาณแล้วกัน เจ็ดแปด
ว่าสนิมเยอะไหมคะพี่อ้ำเราต้องมาอยู่ในกอง
เออฟ้าสนิมยังไงแม่
ไม่มีเลย ไม่มีเลยสแตนเลสล้วนๆเลยเนี่ย ไม่มีสนิมเลยล่ะ ของจริงเลยล่ะ
ไม่ใช่
ไม่เหลือ
ตัวพี่อ้ำเองเหรอคะรู้สึกว่ามันแบบยากขึ้นไหมมันเปลี่ยนแปลงไปจาก
เราเรื่องกันกลับมาหน่อย
ยากขึ้นไหมทุกเรื่องมันยากอยู่แล้วแหละเอาว่า comedy ยาก จังหวะมันต้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาก็กลัวแค่ว่าเราจังหวะเราไม่ดีแล้วก็แป๊กกันเนาะไอ้สิ่งที่เรากลัว
อ๋อ
ใช่คุณ
คนเล่น comedy มันจะต้องมีแบบ
คุณน่ะทางคุณเลย
เฮ้ยแป๊กเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่มีแป๊กหรอกอ้ำอ่ะ
อืม
เขาว่าเขาว่ากันว่าแบบหนังตลกเล่นยากกว่าแบบหนังแฟนตาซี
ยากทุกคนบอกว่าดราม่ายากเอาว่าตลกยากกว่าเธอว่าไง ว่าอะไรยากก็ยากหมด
มันมันมัน
แต่ว่าตลกมันยาก
มันถ้าคิดได้ยากมันก็ยากอ่ะ
อืม
แต่
เออ
ตลกมันยาก
ก็เอาเป็นว่าที่ที่บอกให้ไปกองถ่ายก็คือเอาความเครียดทิ้งหมดแล้วก็มา
แต่ ผมว่าสำหรับสำหรับอ้ำ
มาเที่ยวอ่ะ
สำหรับอ้ำนะคือหนังตลกเขาไม่ยากหรอก เขาเขาตลก
นี่เนี่ยเนี่ยจะพูดอะไรต่อเอาเอาเอา
เออเออเหรอ
เขาตลก
แหละ
เออเขาเรียกเขาเรียกเรียกรอยยิ้มเราได้อะ
อืม
เวลาเวลาเขาถ่ายสองคนนะเราก็จะเดินไปดูเขาไงแหละเขาจะ คุยสองคนเลย พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วไอ้
จะเบาเขาตลอดเลย
เออใช่ใช่ใช่
อืม
ต้องค่อยๆค่อยๆให้พระเอกเข้ามาพระเอกเข้ามา
เดินผ่านมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบทางให้เขาหน่อยอะไรเงี้ย
เออให้ให้ความเคารพหน่อยก็ได้เออ
เออ
เออ
อย่างอย่างภาพยนตร์นะคะเวลามีอ่ามีการใส่ชุดไทยอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดเป็น fever ขึ้นมาเหมือนกันควรจะกลับมาใส่ชุดไทยกันมากขึ้นคาดหวังอย่างนั้นบ้างไหมคะ
อืม ไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ว่าถ้าถ้าทำกันได้ในเทศกาลมันก็ดีนะฮะเพราะมันเป็นชุดของคนไทย
ค่ะ
เออเพราะวันนี้โอ้โหแต่งชุดไทยมาเต็มเลยน่ารักมากเลยนะแต่งชุดไทยเดินในห้างอะใครก็มองแล้วพอมองแล้วรู้สึกรู้สึกว่าจะภูมิใจในความเป็นไทยอะ
อืมอืม ค่ะพี่อ้ำล่ะคะว่ายังไงบ้างคะเพื่อนๆเองให้กำลังใจกันเยอะเลยเหมือนกันวันนี้
อืม
คือจริงๆเพื่อนๆใส่มาค่ะอ้ำก็เลยใส่ด้วยละกันอ่ะทุกคนก็เลยใส่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ไหมคะแม่
ถือว่าดี อ้ำรู้อยู่แล้วค่ะเพราะเขาคุยกันในกลุ่มว่าใครจะไปใส่ชุดไทยอ้ำก็เลยคิดว่าเฮ้ยนั่นเราก็ต้องใส่ด้วยทุกคนก็ใส่กันด้วยกันหมดเลยก็น่ารักดีค่ะ
อืม อืมก็ควรอยากจะ support แม่มากในวันนี้อืมโอเคอ่ะให้
ค่ะ
ค่ะ
ให้ตัวแทนฝากแล้วกันค่ะ
ให้
ฝากหนังเลยค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับผมก็ผมไม่ฝากนะครับแต่อยากให้ชมนะครับผมนะฮะก็ทิดน้อย นะครับ ก็เคยผมทำให้คนหัวเราะมาตลอดเลยแต่อยากทำให้คนหัวเราะผมทั้งน้ำตาด้วย
อืม
มันก็เป็นเรื่องนี้ที่ว่าลอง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 ทำให้ท่านดูไปดูกันนะครับผมนะฮะ ทั่วประเทศไทยทั่วทั่วโลกครับ
แม่อ้ำนะคะ
โอ้ ขายขายทั่วโลกเลยเนี่ย
แม่แม่อ้ำแม่
โลกเลย
แม่หน่อยละกันว่าทำไมถึงต้องดูหนังเรื่องนี้กันคะ
ก็เพราะเราสามคนเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากค่ะแล้วเรามาเจอกันแล้วเรามีมุกแต่ละคนเรามามาจากไม่เหมือนกันอะ
อืม
แล้วมารวมกันได้ในเรื่องนี้ต้องแปลกใหม่แน่นอนค่ะ ฝากติดตามนะคะฝากไปซื้อตั๋วดูหนังเรานะคะทิดน้อยค่ะเอาเธอพูดต่อสิเธอ
ครับ อ๋อไม่ไม่ก็เมากันอยู่ว่าพี่เมากันอยู่ว่าพี่โหน่งหายไปไหน
เอาเธอพูดต่อ
อ่าอ่า
อ๋อโหน่งหายไปไหน
มันมาแค่นี้ใช่ไหมโผล่มาแล้วก็ไปเลยใช่ไหม
มาแค่มาแค่ผม
เขาคิวเขาคิวทอง
นี่คือใจเขาเหรอ คิวทองนะ
คิวทองคิวทองโอ้ทอง
ทองกับพี่เหรอคะ
พี่โหน่งเขาให้ให้เราได้เห็นเขาแค่นั้นเลยใช่ไหม
เออ อ่ะจอยฝากหนังเลยครับ
อ่ะพี่จอยค่ะฝากไหม
ครับก็ทิดน้อยนะครับฝากไว้ด้วยครั้งแรกที่ผมเล่น
อืม
comedy แล้วก็ครั้งแรกที่เราร่วมงานกับเท่งกับพี่อ้ำนะฮะ ถ้าใครอยากรู้ว่ารักแท้กับรักแท้แท้ต่างกันยังไง
แท้แท้
อื
ทิดน้อยเลยครับ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ